สวัสดีเพื่อนๆชาว xseed ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Channel DonnyXseed ครับ มาแล้วครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Timeline Dragonball นะฮะให้เพื่อนๆหรือน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับผมที่ยังไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะจะได้รู้ว่า Timeline หลักของจักรวาลดราก้อนบอลน่ะดูจากไหนถึงไหนแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายแยกย่อยออกมามากทั้งดราก้อนบอลซูเปอร์ฮีโร่ดราก้อนบอล จี ที อะไรพวกเนี้ยเราจะไม่นับเราจะไม่พูดถึงนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเพื่อนๆจะดูดราก้อนบอลภาคไหนถึงภาคไหนกันได้บ้างนะครับดราก้อนบอลแบ่งทั้งหมดสามภาคนะครับผมมีทั้งหมดแค่สามภาคนะอันแรกคือดราก้อนบอล จะเริ่มตั้งแต่ตอนโกคูยังเด็กนะฮะแล้วก็เจอบูม่าแล้วก็ได้ไปรวบรวมดราก้อนบอลกันไปผจญภัยต่างๆนะเจอศัตรูมากหน้าหลายตาเจอเพื่อนฝูงอีกเยอะแยะเลยนะฮะเจอคูริลินยำฉาท่านยิงฮังแล้วก็ไปสู้กับจอมราชาปีศาจพิโกโลนะฮะถือกำเนิดมานจูเนียร์ออกมาเจอกันอีกทีหนึ่งในศึกชิงเจ้ายุทธภพคือจบภาคแรกตรงนี้นะฮะตรงที่ซุนโกคูกับจีจี้ไปแต่งงานกันนะครับอันนี้คือจบภาคแรกนะฮะ แล้วภาคที่สองฮะภาคที่สองก็คือเป็นดราก้อนบอล Z ครับ อ่าดราก้อนบอล Z นี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่ราดิสนะฮะมาที่โลกทำให้เรารู้ว่าซุนโกคูของเรานั้นนะฮะเป็นชาวไซย่าครับถึงบอกว่าทำไมตอนเด็กซุนโกคูมีหางเพราะว่าคนที่มีหางคือชาวไซย่านะเท่านั้นนะครับผมก็เลยกลายเป็นลิงยักษ์ได้นะก็ทำให้รู้ประวัติความเป็นมาของซุนโกคูด้วยว่ามีพี่ชายชื่อราดิสซุนโกคูตอนที่ส่งมาที่โลกเนี่ยได้รับแรงกระแทกที่หัวทำให้ความจำส่วนหนึ่งหายไปนะฮะแล้วก็ทำให้กลายเป็นซุนโกคูในปัจจุบันนี้ที่ปกป้องโลกนะครับผมแล้วพอสู้เสร็จพอราดิสสู้ได้ตายไปก็มาถึงเบจิต้ากับแนปปะมาที่โลกครับผมเพราะว่ามาเพื่อที่จะมาเอาดราก้อนบอลไปขอพรมันจะแบ่งเป็นบทบทบทอีกหลายๆบทนะในหนึ่งภาคนะครับผมก็จบบทของเซกาชาวไซย่าไปจบตอนที่เบจิต้าบินกลับไปที่ดาวไปรักษาตัวนะฮะแล้วมาเข้าสู่บทต่อไปก็คือบทของฟรีเซอร์นะครับผมก็ได้เจอศัตรูหลายๆอย่างเลยทั้งหน่วยรบพิเศษกีนิวซาบอนโนเรียนะฮะบทฟรีเซอร์ก็คือฟรีเซอร์ถูกซุนโกคูที่เป็นซูเปอร์ไซย่าตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าซุนโกคูเป็นซูเปอร์ไซย่าได้เป็นสิ่งที่ฟรีเซอร์กลัวที่สุดก็คือซูเปอร์ไซย่านะครับผมก็จะจบบทนี้ไปบทของฟรีเซอร์นะฮะแล้วก็เข้าสู่บทต่อไปฮะเป็นบทของมนุษย์ดัดแปลงนะครับผมแล้วฟรีเซอร์ก็ได้กลับมาเป็นไซบอร์กแล้วก็ถูกทั้งในอนาคตฆ่าตายครับผมฆ่าอย่างง่ายดายเลยฮะเพราะว่าทั้งมาแจ้งข่าวว่าจะมีมนุษย์ดัดแปลงนะฮะกำเนิดขึ้นมาให้เราเตรียมตัวไว้นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นบทของมนุษย์ดัดแปลงก็จะไปสิ้นสุดจนถึงตอนเซลล์เซลล์ตายเมื่อไหร่ก็คือสิ้นสุดของบทของมนุษย์ดัดแปลงไปนะครับพอจบจากบทมนุษย์ดัดแปลงเสร็จก็จะเป็นบทของจอมมารบู นี่ก็คือเป็นบทสุดท้ายแล้วตอนแรกอาจารย์โทริยาม่าเขาจะทำจบแค่จอมมารบูนะฮะก็มีทั้งหมดตอนแรกทำมาทั้งสองภาคใช่ป่ะทำเป็นภาคดราก้อนบอลแล้วก็ดราก้อนบอลแซดนะครับผมก็จบแค่จอมมารบูแล้วจะไม่ได้เขียนต่อแล้วก็จะจบแค่สองภาคแล้วก็หายไปประมาณนานเหมือนกันนะหายไปเลยแล้วก็กลับมาอีกทีนึงครับเป็นดราก้อนบอลซูเปอร์ครับผม เป็นภาคที่สาม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ภาคที่สามเออภาคที่สามภาคที่สามนะฮะก็เป็นดราก้อนบอลซูเปอร์ครับผมเป็นภาคที่มีบทออกมาหลายบทแล้วนะตอนนี้นะที่ยังฉายในปัจจุบันนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ยังเขียนอยู่เรื่อยๆนะครับมีอีกหลายบทก็เริ่มตั้งแต่บทแรกก็คือทำเป็น The Movie ออกมาก่อนเป็นภาคเทพทำลายล้างบิลุสนะท่านบิวของเรานั่นเองฮะก็คือบทแรกนะครับผมบทต่อไปฮะก็จะเป็นฟรีเซอร์คืนชีพอันนี้คือบทที่ทุกคนตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเฮ้ยฟรีเซอร์มันกลับมาแล้วกลับมาเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์เขาชอบนะตัวฟรีเซอร์นะมันทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มันเหมือนย้อนกลับมาในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งเป็นฉากตอนที่โกคูกับฟรีเซอร์ได้สู้กันอีกทีหนึ่งให้เราได้เห็นกันนะฮะก็ถือว่าเป็นบทที่ทำออกมาได้โอเคนะทำให้เราตื่นเต้นขึ้นมาอีกพอหลังจบจากบทของฟรีเซอร์เสร็จก็จะเป็นบทของเทพทำลายล้างแชมบ้าเป็นจักรวาลคู่ขนานกันนะฮะเป็นจักรวาลที่หกนะจะมีศัตรูเพิ่มเข้ามาอีกก็เป็นอย่างพวกฮิตโตะอ่าฮิตโตะขึ้นมาแล้วก็พวกหุ่นยนต์พวกนี้มันจำชื่อไม่ได้มันเยอะหลายตัวมากเลย ทั้งเป็นบทของทั้งในอนาคตนะฮะที่เป็นโกคูแบ็กครับนี่อันนี้บทนี้ก็ถือว่าสนุกนี่ตัวนี้เลยโกคูแบ็กตัวนี้นะหลายๆคนก็อาจจะเคยไปดูนะพอจบหลังโกคูแบ็กนะฮะก็จะมาถึงบทศึกสิบสองจักรวาลนะฮะอันนี้ก็คือเป็นบทที่ทำให้เราตื่นเต้นอีกนะทั่วโลกตื่นเต้นกันเลยฮะเพราะว่าโกคูได้ร่างใหม่มา Ultra Instinct อ่ะฮะไอ้ร่างใจนำจิตจิตนำใจอะไรน่ะ ไอ้ร่างนำจิตอะไรนั่นนะครับผมมันเป็นท่าของเทพนะจบจากศึกสิบสองจักรวาลเสร็จแล้วฮะก็จะเป็น The Movie Broly นะครับผมก็ได้ทำการทำโบลี่ออกมาใหม่โบลี่บทนั้นนะฮะทำให้กระแสดราก้อนบอลนี้ก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนแปลงบทโบลี่ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วพอหลังจบจากโบลี่เสร็จครับผมก็จะเป็นบทของสายตรวจอวกาศอืมอันนี้สายตรวจอวกาศก็จะเป็นบทของไอ้ปีศาจตัวหนึ่งที่ชื่อโมโลนะครับผมที่ใช้เวทมนต์ได้นะฮะลองลองไปหาดูกันนะครับตามหนังสือการ์ตูนหรือดูในออนไลน์ก็ได้นะฮะจะมีแปลไทยบ้างนะครับก็ลองไปหาดูสนุกเหมือนกันอันนี้ก็รออนิเมะทำออกมาอยู่เหมือนกันนะพอหลังจบจากโมโลเสร็จครับปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้เลยนะเป็นบทของกราโนล่าผู้รอดชีวิต บทกาโนล่าผู้รอดชีวิตคือใครเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูพร้อมๆกันคือปัจจุบันเนี่ยกำลังเขียนมาอยู่เป็นภาคปัจจุบันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับผม Timeline ของ Dragonball ก็จะมีหมดสามภาคแล้วก็แบ่งเป็นบทย่อยๆอย่างที่ผมพูดไปนะดูมาเรื่อยๆถึงแค่นี้พอไออันอื่นนี่คือเราจะไม่ไปดูไม่ไม่พูดถึงนะผมก็ไม่ได้ดูนะไออย่าง Dragonball ซูเปอร์ฮีโร่เงี้ยผมก็ไม่ได้ไปดูนะผมดูแค่ Timeline หลักอย่างเดียวพอนะฮะให้มันเป็นเส้นตรงไป จะ <laughs> ได้รู้ว่าถึงตรงไหนแล้วนะครับ ก็ดราก้อนบอลนะฮะอย่างที่บอกครับผมใครที่ชอบก็ลองไปตามหาดูนะเพราะว่าตอนเนี้ยล่าสุดเลยนะทำที่เป็นอนิเมะนะจะมีถึงภาคแค่ซูเปอร์แค่ตอนศึกสิบสองจักรวาลก็จะมีที่เป็นอาซับไทยให้ดูอันนี้จะมีซับไทยให้ดูนะก็ลองดูไปหาดูได้ตาม Google นะลองพิมพ์หาดูบทสายตรวจอวกาศนะฮะยังไม่ได้ทำออกมาเป็นในรูปแบบของอนิเมะนะครับผมก็รอติดตามดูก่อนว่าจะมีมาเมื่อไหร่นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันแค่นี้นะสำหรับ Timeline Dragonball ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับผมส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ